หนูจะเป็นคนตั้งคีย์อาจารย์สามชาค่ะ ผู้ใดหัว เจอ สามชาค่ะ ว้าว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 
โอ้
ว้าว
ย
ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยว มันพากันไปใส่เบิด
เขายัน
มึงตั้ง มึงก็ตั้งสูงแต่
เอาไม่กันเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มันสูงพอบ่ มันสูงพอตี
บ่แม่นสิได้ลงสางว่าติบัดนี้
หางงหาโอ่ง
โชคโชค
ครับ
โชคไม่ต่อเลยเหรอ
ไม่ผมจะเดินมาเอาน้ำไม่ใช่เสียงหาย
ฮะ
<laughs> เสียงหายเสียงหายไปแล้ว
เอาเมื่อกี้มัน
อ๋อแบบนี้เหรออ่ะได้
ต่อไป
ไม่เก่งแล้วไม่เก่ง
เดี๋ยวคอยติดตั้งเองเดี๋ยวคอยติดตั้งเอง
เอาพอดีได้ไหมเอาพอดีได้ไหม
ได้
ต่ำไปสูงไปผมว่ามัน ทำแม่ง
แม่นหยัง
ไป ตากแมวไว้ที่บ้านนะมันแห้งเดี๋ยวกลับไปก่อนนะ
อย่าเพิ่ง
เจ้าก็เสียจากไหนตั้งเองก่อน
ให้ เจ้าเอ็งไอ้ค่อยเอ็งก็ฉันก็เริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย
ปาด
เขาตั้งคีย์เขาตั้งคีย์
ให้พี่โชคเป็นคนตั้งครับอยู่คนแรก เต้ยคนที่สอง
เอ้า
คุณมั่นใจแล้วใช่ไหมจะให้ผมตั้ง ผมขอแบบพอดีพอดีเลยก็แล้วกันนะ
ต่อเลยนะห้ามหยุดนะ
โอ้ย
ต่อ
ได้เว้ยได้
ดีดีดีอย่างนี้ดี
เอา
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ย
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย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 
ได้เที่ยวใหญ่เลยกูยิ่งชอบนะมือกองเนี่ย
เฮ้ย เอ้า ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง
เดี๋ยว แล้วตื่นไป
มาแบบสลึมสลือ
อันเรารับอยู่เจ้าไปปลูกมาหยังมา
นอนอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ฝันว่าอะไรแบบฝันว่าได้เล่นคอนเสิร์ตหรืออะไร แล้วยุ่งใช่ไหม เดี๋ยว พี่จูนสมองให้
เออ
เอามันก็ต้อง ต่อเลยครับต่อเลย
ไปไปไป
ก็จะถ่ายสูง
ไอเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงตอนนี้ เสียงดีจริงๆ เสียง
กูว่าหนามันอยู่ก็จะถ่ายเลยว่ะ แล้วมันมีอีกคลิปหนึ่ง ที่ดังๆใน
แม่ยัง
ยังเหลืออีกเหรอครับ
TikTok เหลือครับเพราะว่า
แมวที่บ้านผมแห้งหมดแล้วแต่ผมไปเก็บ
<laughs> เหลือเพราะว่าคลิปนั้นแม่พี่น้องเคยฟังบ่ ยามลมโชยมา
แม ม
เห็นไหมใครยามได้ดีที่สุดมีรางวัลให้
ไอ้กดดีละดีละ
พี่จุน รางวัลคือซอยจุ1 โล
ไอ้คอยรู้แล้ว
นะ
เจน บิวจะบอกว่าเจนน่ะร้องเพลงนี้ไม่ถูก
เพลงอะไร
ยังไงฮะ
เพลงอะไรจ๊ะ
เจนลองร้องให้ฟังหน่อยยามลองช่วยหน่อยลองให้ฟังหน่อยยาม ยาม ลองแบบตัวลองอะไรร้องแบบเจนร้องนั่นแหละร้องให้บิวฟังหน่อยบิวจะสอน
ยามลมโชยมาพาเจ็บ
โอ๊ย โน
เอา
ผิด
บ่แมน
แบบนี้คือผิด
บ่ใช่
ฟังครูบิ๋ว
ต้องอ้าปากกุ้งกว้าง
ฟังครูบิ๋ว
แบบ
ไม่ใช่กว้างใช่ไหม
แล้วก็ทำ
กว้าง
เดี๋ยว แล้วทำหน้าแบบว่า
นักดนตรีบอกว่าซื้อเหรียญยังบ่ปรึกษากูเลยนะ
อย่าแกล้งน้อง
นี่ถ้าถึงยิงฟัน
ใครใช้ไม้ต่อนะฮะ
ต้องทำแบบนี้ต้องโชค
ครับ
ก็ต้องร้องแบบนี้ ไทรถแห่ร้องผิดเหมือนทุกคน
อีหลีบ่
แมนมันต้องแบบว่า ลำชอยมานี่ไหนลองทำสิทำตามครู
เอาจริงๆนะฮะผมเสียวรูตูดมากเสียงพี่ ขาขนลุกไปแล้ว
มึงขี้เดียดกูติโชค
บอก
บอ
เอา
ลาโชคเสียวไอ้เต้ยใช่ไหม
ครับ ใช่
ไม่ต้องเสียวหรอก
ทีละ
มันเป็นลับมันเป็นลับ
อ่ะ
เอาพอสมควร
ทำหน่อยทำ
เอา
แบบไหนนะแบบไหนนะขออีกทีขออีกทีหนึ่ง
เนี่ย
เบิงในกล่อง
ปากต้องเป็นช่อเดี๋ยวปากต้องเป็นช่อทำปากเป็นช่อก่อน
กล่องอะไรกล่องนี่ เบิงในจอสู้หลุดทางเบิงในจอ
ปากต้องเป็นจุ่ม
เห็นขึ้นจังเลยว่าไก่ก็น่าสีขี่ไหมแบบด่าไก่ก็น่าขี่ ลำเชย
บอกมึง
เธอเก่งเธอทำได้ฉันรู้
ยัง
เอาเขาด้วยเว้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ต้องเงาขนาดเงาขนาดได้แล้ว
ได้ไหมได้ไหม
ได้ปากต้อง เนี่ยดู
ฟั
ต้อง
นต้องออกมาไหม
ไม่ฟัน
ฟันต้องออกมาไหมคะ
คำว่ายามต้องมีฮิก่อนฮิฮิฮิ
กัดฟันเหมือนยิ้ม
อ่ะ
เอาติดกันไว้
ฮิ
ปากแควหามอ้าออกจากกันติดกัน
ร้องโหดมันโกรธใครมา
ลองดู
เอายัง
กูก็จะเห็นกูก็จะเห็น
โดนพอกันเฮ็ดให้เบิ่งไง
กูก็จะเห็นคือกันละ
กูตั้งใจเบิ่งก่อน
เอายัง
เอาแล้วเอาโดนแล้ว
เอาแท้บ่
แท้
เมื่อไหร่จะร้องครับผม
เอาเลยเอาเลยละ
นั่งฟัง
เอาเลยเลย
อีลีบ่
โอ๊ย
เอาอย่าง
โอ้
ซ้อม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 
ใส่ใจเนี่ย
เอาจริงแล้วเอาจริงเอาจริง
เขาบอกว่าคนสวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดครับผม
ครับ
นั่นละนั่นละนั่นละ นั่นละ
ลมโชยมา พาใจหน่วงหนักเฮ้ยเฮ้ยคิดถึงรักอ้างครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนเฮ้ย ก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันชิดเชยชวน
พอพอพอ พอจับ ต่อไปนักร้องชาย
อ่ะ
พี่เต้ยครับพี่เต้ย
นักร้อง
ไม่ใช่ค่ะน้องโชคนั่นแหละ
<laughs> นักร้องชายมาแล้ว
ผู้หญิงผ่านเต็ม10ให้11ผ่าน
เขาบอกว่าคนสวยทำอะไรน่าเกลียดแต่บิ๋วทำอะไรเป็นตาขี้เดียด
ขอบคุณค่ะ Thank you teacher and you.
ทุกครั้ง
โชคลองเพลงยังก่อน
ฮะ
น้องลองเพลงยังก่อน
นี่ในวันที่ฝนพรำ
สอนเนี่ยสอน
อะยังไง
เขาในวันที่ฝนพรำนะ
ครับ
ที่จะบอกนะการที่ขนาดต้นฉบับก็ยังไม่ถูกนะต้องดูพี่
ปาดมึงเก่งค่ะมึงด่าหอต้นฉบับ
อันนั้นแผ่นผีนี่แผ่นเพ
ในวัน เวลาเราต้องออกสำเนียงอังกฤษนิดนึง
ครับ
ในวันที่พองสปอน
เอฟเฟกต์พี่แม่งเยอะเยอะมากเลย
หมายถึงน้ำลายนะเยอะมาก
ในวันที่เอาดนตรีมาเลยครับเดี๋ยวผมจะร้อง
จัดไปครับ
อดเอาได้ไอ้อดเอาได้
นี่ขี้เดี๋ยววะ นี่ เอาโชคเอาโชคทำไมมือเนี่ยเอา
เฮ้ เฮ้
ไม่ต้องไปบอกเรานะไม่ต้องบอกเรา
อ่ะ
ใน
ในวันที่ฝนพรำสิถึงกันบ้างไหมนี่ตอนที่ไม่ได้เจอไม่จะเป็นอย่างไรคนไงเป็นห่วงเธอก็เธอจะไม่สบายร่างกายฉันอาจจะหนาวเดี๋ยวมันเดาเดาใจตอนที่เธอนั้นสิ่งนี้ต้องนี้ติ้งนี้ตอนน้องนิ่งน้องนิ่งนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่งน้องน้องน้องแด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 งน้อง
เฮ้ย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  เฮ้ยยาวปะ
เนี่ย
เอาเจ้าบ่ให้เจ้าว่าลองไว้ดิ
เอาเหรอ ไม่ต้องร้องนะเต้นอย่างเดียวพอ
ให้เรา นี่
เอาเกิดบอดไซกูจะหน่อยนะกูเลยนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่งน้อง
ยังยาวอยู่
นี่วันนี่วัน
ต้องเขามีผู้ขี่น้ำนี่แบบ
โชว์ต้องนี่วันที่นี่วันที่นี่วันที่
ปิดปิด
ในวันที่
ล็อก ในวันที่ฝนฝน
ไปได้ปะ หมดเวลาแล้วดิ
ในวันที่ฝนเอาเขาเหรียญไปก่อน
ครับผม
นั่นเตียนี่เพื่อนเราไปซื้อเสื้อจู เสื้อจูโร่หนึ่ง
โอ้บัดได้แท้เนาะ
มันเป็นแผนในวันที่อ่ะลองดูครับอาจารย์
ครับผม
ในวันที่ฝนพรำอ่ะ
อ๋อได้เลยได้เลย
ในวันที่ฝนพรำ
พรามต้องทำปากเอียงๆด้วย
ได้
พรำพรำพรำ
นะ
เหมือนกินหอยอันนั้นมา
ดูปะ เดี๋ยวโชค
มันกินขี่มาก
ดูในจอนะกล้องไหนครับกล้องไหนครับกล้องเดี๋ยวนะ
โอ้กูเมียไหม
ใช่ละเอากล้องแต่กล้องกับพ่อจับหนากูล่าสุด นี่ อ่ะนะครับ นี่วันที่ฝนฝนพรำพรำในวันที่ในวันที่ฝน ไปใส่ อ่ะโชคมาเล็กเล็กน้อย
เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ใส่กล่องใส่กล่อง
โอ้ยมาโอ้ยซึ่งนี่เนาะ มาโชคมาเร็วๆ
เหงาเหรอ
เร็วๆ โอ้โชคก็นะ
เหมือนเหงา
มานิ้วเอามา
ว่าแล้วอยู่คนเดียวก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน
อ่ะลองดูครับอาจารย์ดนตรีครับ
ครับ
หาหน้าใส่กล้อง
นี่มันที่ปอดพร้อมจะขีดการบ้างไหมที่ตอนนี้ไม่ได้เจอและเธอจะ
โอ้โห มายังละบัดนี้
โอเคครับสำหรับช่วงนี้ไม่มีงานร้องเพลงรับงานตลกแทนนะฮะ แต่ว่าไอ้ภาพไปนะโอเคครับเล็กๆน้อยๆจากทางทีมงานนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับทุกคนขอบคุณนะ
เดี๋ยว
ยั
ยัง
งโชคไม่ต้องรีบพรุ่งนี้โชคก็มีงานพี่รู้ แป๊บนึง <laughs> อ่ะช่วงนี้สนุกสนานกันต่อกันละกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับตามสคริปต์เลยนะครับอาจารย์ดนตรีครับ